สวัสดีค่ะ พบกับ Got News นะคะ อัปเดตทุกเรื่องราวทุกข่าวสารจาก Get On ค่ะ เริ่มกันข่าวแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ กับงานสัมมนาเปิดตัว Distributor ภายใต้หัวข้อ Grow Cloud with Consultative Distributor ค่ะ ที่จัดขึ้นไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะ โดย Get On Technology Vonosis นะคะ Distributor รายแรกและรายเดียวในประเทศไทยร่วมกับ Huawei Cloud ค่ะ ภายในงานนะคะมีผู้บริหารจากทาง Get On Technology Vonosis และก็ Huawei Cloud นะคะ ซึ่งนำโดยคุณไกรพิชญ์ พิชญ์พงศาประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Get On Technology ร่วมกับคุณเบนสันฉิน ประธานบริหารกลุ่มธุรกิจคลาวด์ประเทศไทย และก็คุณปิยธิดา อิทธิระวิวงศ์ประธานกรรมการแผนกธุรกิจคลาวด์ประเทศไทย ขึ้นกล่าวเปิดงานและก็กล่าวขอบคุณการสนับสนุนบริษัทตัวแทนจำหน่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับเกียรติจากทีมผู้เชี่ยวชาญของ Get On Technology Vonosis นะคะ ร่วมพูดคุยถึงแนวทางการทำธุรกิจผ่าน Distributor และ Partner จาก Huawei Cloud รวมถึงโซลูชันต่างๆ ที่สามารถทำงานบน Huawei Cloud ได้นะคะ พร้อมการเสวนาเกี่ยวกับแนวทางการนำเสนอ Cloud Solution ให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานมากที่สุดค่ะ โดยงานในครั้งนี้นะคะ ได้รับความสนใจแล้วก็ผลตอบรับจากตัวแทนจำหน่ายสินค้า ไอ ที เป็นอย่างดีมากๆเลย ต้องขอขอบคุณพาร์ทเนอร์ทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ ค่ะและสำหรับในโอกาสหน้านะคะ Got News จะนำข่าวสารเรื่องราวไหนมาอัปเดตทุกท่านอีกนั้นนะคะ สามารถติดตามผ่านช่องทางต่างๆของ Get On Technology ได้ตามนี้เลยค่ะ